สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าละจ้าพี่น้องจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีบอสบอยโพสต์ถึงเพลงน้องพร แต่เจอคำถามแบบนี้เอาไงดี งานนี้เกิดอะไรขึ้นเกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่พี่น้องจ้าก็คือว่าล่าสุด บอสบอยแล้วก็ได้โพสต์แบบนี้เราเจอคำถามจากผู้ใดล่ะพี่น้องผู้เจ้าคิดคือยายนิวบ่ยายนิวก็คิดว่า น้องพี่น้องแล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้แหละพี่น้องจ๋าคำถามใหม่อีกแล้วเอาเพลงรักน้องพรมาเล่น คิดฮอดสาวพรผู้สาวเก่าตีพะนะ พรใส่อีกสันนะว่าพี่น้องจ๋าโอ้ยข่อยอยากแก้ผ้าแล่นอ้อมตลาดเด้เหลียใจหลายสันพี่น้องบอดบ่อยแล้วว่าพรใส่อีกอยากแก้ผ้าแล่นอ้อมตลาดเด้เหลียใจสันพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์พี่น้องเพิ่นก็แซวกันเล่นเนาะพี่น้องจ๋าท่านนี้ก็ว่า บอดบอดแล้วก็โพสต์มือแรงข่อยสิร้องแอนจ้าแอนสิบ่สิไปต่อแบบใดละบัดนี้สันว่าโอ้ยจับหูแล้วที่นี่ผู้เจ้าหูไปหั่นนี่พี่น้องว่าผู้ใดถามเราหั่นน่ะ <laughs> บ่แม่นสิได้เปลี่ยนเนื้อเพลงติเป็นน้องแอนอรดีติว่าซั่นพี่น้องเอฟแซวผู้เจ้า ได้บ่เดี๋ยวนี้พี่น้องผู้ใดถามเราน่ะ มื้อแลงเราสิร้องแอนจ๋าแอนเด้พี่น้องซั่น เอฟ ซี ท่านนี้ก็ว่าพรข้าม แคมนี่บ่นี้สั่นพี่น้องจ๋าไม่ต้องวิ่งตามคำเบ้า เด้ฮ่าฮ่าสันโอ้ยนอเหมิดคำสิว้าวว่าสันพี่น้องจ๋า เอฟ ซี ก็มาแซวเล่นน้ำเนาะพี่น้องท่านนี้ก็ว่าเบนซ์สุภชัยเนาะพี่น้องเพิ่นก็ว่าแอนจ๋าแอนคืนนี้ขอแอนหลบฝนได้ไหมไอ้ไข่ พ่องไวแวะมาอาศัยอย่าได้ตัดรอนว่าสันพี่น้องเพิ่นก็แต่งเพลงให้กันนะพี่น้องจ๋ายืนยันอีกเสียงครับเพลงนี้ซ้อแอนเลือกให้ครับให้จุดเพลงนี้มาทำโชว์จ้าพี่น้องจ้า บอดเราก็แซวกันเลยนะพี่น้องสาวพรคนนั้น นั่นล่ะคนที่ขี่เรือเขียนจดหมายหากันนั่นเด้คุยลืมโอ้แม่นเนาะพี่น้องจ้ากันที่เขียนจดหมายหากันตอนนั้นล่ะพี่น้องตอนวันเกิดหั่นเนาะ เขาฮักล่ะเลยห่วงลูกหลาพี่น้องพรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรได้ไหม พี่น้อง เอฟ ซี ก็แซวเล่นเนาะพี่น้องจ้ามือแรงข่อยสิลอง แอนจ้าแอนบอดบอยเด้อพี่น้องสิไปต่อแบบใดละบัดนี้สันละว่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็มา แซวเล่นน้ำบอดหลายหลายพี่น้องแสดงว่าบ่แม่นแฟนคลับเด้นี่เมื่อยนำคนเนาะจ้าเป็นประเด็นไปหมดเพิ่นก็แซวกันเล่นซื่อๆละพี่น้อง แต่ละมือแต่ละเดย์ของศิริชัยต้องเจอกับอะไรบ้างไหม เนี่ยคนถามกับบ่ ว่าไปเนาะอรดีให้ แก้ไหมก่อนเนาะว่าจังไดเนาะอรดีพี่น้องจ้า เอฟ ซี เพิ่นก็แซวเล่นเนาะพี่น้อง มาสั่งว่าสงสัยเราเกิดบ่ทันเพลงน้องพร ขอหัวเด้อจ้า ขอคุณบอสนำมาร้องสิได้บ่ลืมเพลงเก่าๆม่วนหลายเด้อจ้าสั่นพี่น้องจ้า เอฟ ซี ก็เข้ามาแซวเล่นนำเพิ่นเนาะพี่น้อง อันนี้ข่อยหัวซะเถาะเบิดหม่องสิถามติเขาแล้วติคือมาถามจังซี่ว่าซั่นพี่น้องโอ้ยเนาะก็ว่าไปแล้วนะนะจิตตังเนาะบอสบอยเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ไปทางใดมาทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยบอสบอยซ้อแอนเฮงเฮงปังปังรวยรวยๆจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย